สวัสดีครับทุกคนทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจตามล่าขุมทรัพย์ตลาด Forex นะครับ วิธีการเทรดแบบโจรสลัดนั่นเองนะครับสำหรับวันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 18 มิถุนายน 2564 ครับ เป็นวันสุดท้ายนะครับของสัปดาห์เนาะนะครับ เป็นวันที่ เราจะมาทำกำไรกันในสัปดาห์สุดท้าย ในวันสุดท้ายของสัปดาห์นี้นะครับ และสัปดาห์ต่อไปนะครับ ก็จะมีทิศทางใดเดี๋ยวรอติดตามการวิเคราะห์กราฟรายอาทิตย์นะครับผม โอเคนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับ เรามาดูที่ Time Frame Day กันก่อนเลย ในส่วนของ Time Frame Day ครับ เมื่อวานนี้ลงมาอย่างทะลุทะลวงดิ่งพระสุธาตามคาดนะครับ ตามคาดการหรือตามการวิเคราะห์ตั้งแต่เมื่อวานนะครับ และแนวรับแนวต้านเราก็ค่อนข้างที่จะ แม่นยำนั่นเอง จึงทำให้สามารถฟาดฟันกำไรได้ไปหลายอยู่นะครับผมนะ ฟาดฟันกำไรได้เป็นหลายอยู่นะ ระบบเทรดโจรสลัดนะครับ จะมีแนวรับแนวต้านที่ค่อนข้างแม่นยำและมั่นคงครับ ไม่ใช่ขยับหนีเพื่อตอนแบบมากราฟเฉลยนะไม่เคยขยับหนีนะครับ ขีดไว้ยังไงก็อย่างนั้นนะครับ และกราฟก็ลงมาแตะจริงๆนะครับ ลงมาแตะปุ๊บนะก็เด้งนะครับ ตามวัฏจักรของกราฟ ซึ่งมีแต่ระบบเทรดโจรสลัดเท่านั้นที่สอนว่าวัฏจักรของกราฟมีอะไรบ้างนะครับ ถ้าอยากรู้ก็มาเรียนนะครับผม ในส่วนของ Time Frame Day วันนี้นะครับ บ่งบอกว่ามีแรง sell นะ แต่ว่าติดแนวรับอยู่ การลงมาเจอแนวรับตรงนี้นะครับ เมื่อวานนี้กราฟลงมาเยอะแล้วเนาะ จะสังเกตดูว่า Time Frame Day ยังไม่มีการพักตัวเลยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ กราฟมีแรง sell ต่อก็จริงนะ แต่บริเวณตรงนี้คือแนวรับที่แข็งแรงของ Time Frame Day นะครับ วันนี้กราฟอาจจะไม่ได้ลงง่ายๆนะ อาจจะมีการพักตัว ถ้ากราฟไม่ลงนะ กราฟจะมีการพักตัวนะครับ ขึ้นไปแถวบริเวณ 1810 1824 กันเลยทีเดียว นะ แต่ถ้าจะลงนะครับ กราฟจะมา test แค่ประมาณ 1895 บริเวณนี้ แล้วก็จะลงต่อนั่นเอง อันนี้คือจุดสังเกตครับในการหา แนวรับแนวต้านมาประกอบทิศทางของกราฟนั่นเอง อย่ากด sell ถ้ายังไม่มี PA sell นะจ๊ะ เพราะมันจะทำให้คุณถูกลาก อย่ากด buy ถ้ายังไม่มี PA buy นะจ๊ะ เพราะมันจะทำให้คุณถูกลากนะจ๊ะ นะ โอเค ต่อไปใน Time Frame H4 ครับทำไมโค้ชเฟิร์สนะ เมากัญชาหรือเปล่านะครับทำไมถึงอารมณ์ดีทุกวันเลย เพราะว่าเทรดได้เงินเยอะทุกวันครับผม เลยอยากมาแบ่งปันเงินในตลาด Forex นะครับ ไม่ใช่เงินผมนะ ไม่รู้เงินใครนะ อาจจะเป็นเงินที่คนที่เสียก็ได้นะ ผมก็ไม่รู้นะครับ อยากเทรดเสียกันเองนะ มีวิธีการเทรดทำกำไรตั้งเยอะแยะนะครับผมนะ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะจ๊ะ โอเค ในส่วนของ Time Frame H4 นะครับผม แนวต้าน 1895 1810 1824 ตรงนี้นะเป็นแนวต้านที่ใช้ confirm ในการที่เราจะเข้า sell หรือ confirm นะจุด เขาเรียกว่า TP ขา buy ตั้งแต่ตอนเช้านะ PA buy ที่เมื่อคืนมั้งเนี่ย PA buy ที่ แนวรับนะครับ ประมาณนี้นะ โอ้จะบ่าย 3แล้วนี่นะครับ โอเคจะบ่าย 3แล้วนะกราฟมีการขึ้นมาพักตัวเฉยๆนะ ไม่ได้กลับตัวนะครับ จะกลับตัวต้องดูที่ time frame ใหญ่นะครับผม เวลาฟังผมอย่าฟังเพลินนะ ให้จดด้วยว่าแต่ละ time frame ผมพูดถึง เรื่องอะไรบ่งบอกว่ากราฟจะไปในทิศทางไหนนะ ผมจะพูดอยู่3 time frame ก็คือ day H4 แล้วก็ H1 ครับ แล้วผมจะสรุปให้ฟังว่าวันนี้นะควรเทรดยังไงอะไรยังไงนะครับ ฟังดีๆนะ ฟังให้เป็น4 step นะ เทคนิคการฟังนะครับ ฟังแล้วจดนะ ฟังแล้วไม่จดยังไงก็ไม่จำนะครับ ต่อไปในส่วนของ time frame H1 นะ โอเค ยินดีกับท่านที่ได้กำไรเวอร์วังอลังการนะครับผมสำหรับขา buy ขึ้นมานะครับ นะในส่วนของตรงนี้นะ ยินดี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 นะครับเนี่ยคือจุดรอ sell 1895 1810 1824 PA ที่ใช่จะมาพร้อมกับ MACD ที่ใช่ และมาพร้อมกับตลาดที่ใช่ 3 คำนี้จำให้ขึ้นใจใครเข้าใจรวยตลอดไปครับผม ใครไม่เข้าใจจงทำความเข้าใจครับ เพราะสิ่งที่ผมพูดนี่แหละ คือวิถีการทำกำไรจริง ๆ อาจจะมองดูแล้วเฮ้ยแม่งเป็นเรื่องตลกว่าโค้ชเฟิร์สแม่ง พูดอะไรวะ ไม่รู้เรื่องเลย พูดอะไรวะแม่งไร้สาระชิบหาย อะไรประมาณเนี้ย ไม่ได้ไร้สาระนะ ทุกอย่างคือโค้ดหมดทุกอย่างคือรหัสนะครับ แต่พวกท่านไม่ใส่ใจกันเองนะครับ นักเรียนในเขตในคลาสโจรสลัดใส่ใจทุกคำพูดของผมนะ ถึงแม้ผมจะพูดแบบ ห้วนๆหรือพูดฮาๆหรือพูดสนุกสนานนะครับ คนที่ใส่ใจคำพูดของผมทุกคำนะ จะทำกำไรได้และเขาเรียกว่าจะมีเกร็ดความรู้ซ่อนอยู่นะจ๊ะนะจ๊ะ บางครั้งในการสอนเนี่ยเราไปวิชาการมากก็ไม่ดีนะ ผมเนี่ยนะครับเป็นคนที่ไม่ชอบเรื่องของวิชาการเลย นะ ผมชอบทำอะไรที่มันแบบว่า ยากๆให้ง่ายๆครับนะคติโค้ดของผมก็คือตราบใดที่คุณยังอธิบายสิ่งที่ยากให้ง่ายไม่ได้ นั่นหมายความว่าคุณยังไม่เข้าใจมันดีพอครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมก็บอกแล้วว่ากราฟเราจะรอ sell ตามแนวต้านนะจ๊ะนะจ๊ะแนวต้านตรงไหนเนี่ยดูเนี่ยสังเกตเนี่ยนะครับแนวต้านตรงไหน แล้วเราจะทำยังไงถึงจะแนวต้านตรงกับโค้ดล่ะครับผมก็เอาไปตีใส่กราฟตัวเองครับ ง่ายๆเลย นะครับ อันนี้เนี่ย ต้องบอกทุกท่านเลยว่านะครับ ถ้าคุณอยากสำเร็จอยากได้เงินจริงๆ คุณต้องมีวินัยนะครับ อันนี้ฝากถึง ทุกคนเลยนะครับผมส่วนนักเรียนในระบบคลาสโจรสลัดเนี่ยมีวินัยทุกคนครับ ผมไม่เป็นห่วงเลยนะ อันนี้มาแบ่งปันนะครับ มาแบ่งปันนะ ถ้าเริ่มด้วยการตีแนวรับแนวต้านตามยังไม่ได้นะครับ โอ้ยากแล้วนะยากแล้ว เพราะว่าขนาดมีแผนที่ลายแทงขุมทรัพย์ให้นะ ยังไม่ตีตามอีก แล้วก็ไม่เข้าใจกราฟ เอาจริงๆนะ ถ้าไม่ตีแนวรับแนวต้านตามผมจะไม่เข้าใจกราฟในสิ่งที่ผมอธิบายหรอก ยังไงก็ไม่เข้าใจครับ 100% อยากเข้าใจก็ตีแนวรับแนวต้านตามง่ายๆแค่นี้ครับ ฮ่าๆสนุกสนานนะครับ แล้วก็ไปทำกำไรกันทุกคนทุกท่าน ร่ำรวยทุกคนทุกท่าน สวัสดีครับ